เจ้าวันนี้จวนกินข้าวกับแม่แล้วจ้าพี่น้องเนี่ยแม่แม่แม่จวนไปกินข้าวกันแม่
ไป
อ๋อกินข้าวง่ายกินข้าวง่ายอ๋อน้ำพริกอ่องน้ำพริกอ่องจ้าพี่น้อง วันนี้มีหลายอย่างจ้าพี่น้องนี่ มีหลายอย่างเจ้า ของกินเมืองเมืองพี่น้อง แม่บอกห่อนึ่งตัวห่อนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะเจ้าพี่น้องว่ามีอย่างห้องนะเจ้าพี่น้อง อันแรกนี่คือของแรกก่อนเจ้าพี่น้องปลาทูทอดเจ้าปลาทูทอดนะเจ้า คือปลาทูทอดอะพี่น้องปลาทูทอดนะคะ มีแอมอีกแล้วพี่น้องนี่ อันนี้เป็นห่อนึ่งแคเจ้าพี่น้องอันนี้เป็นซื้อมันมาไม่ได้ทำเอง ห่อนึ่งแคนะเจ้าเห็นกันเนี่ยมันมืดนะมัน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 แสงสะท้อนนะพี่น้อง ห่อนึ่งแคนะเจ้าห่อนึ่งแคเจ้า มีหลายอย่างเจ้าอันนี้มีแอปจีนนะเจ้าพี่น้องหันก็ พี่น้อง อันนี้แอปคนเดียวเจ้าพี่น้องกำลังซุกอุ่นๆร้อนๆอยู่เจ้าพี่น้อง แอปจีนนะเจ้าพี่น้องแอปจีนเจ้า แอปจีนนะคะ <laughs> แอปจีนเจ้าพี่น้องเจ้า นี่นางเอกเจ้าพี่น้องคือนางเอกนี่ น้ำพริกอ่องแม่บอกน้ำพริกอ่องเลยพี่น้องน้ำพริกอ่องหมูนะเจ้าพี่น้องน้ำพริกอ่องหมูนะเจ้าจวนกินนะเจ้า นี่น้ำพริกอ่องหมูนะเจ้าน้ำพริกอ่องเจ้าน้ำพริกอ่องเจ้า คือผักแอมพี่น้อง นี่ขาดมาได้หน้าหนาวพี่น้องมันยังหนาวอยู่เจ้าตอนนี้หนาวอยู่นะเจ้า มะเขือเครือพี่น้องมะเขือเครือ วันนี้เอาไปต้มมาพี่น้องไปได้นึ่งต้ม แล้วก็มะเขือเจ้าพญาพี่น้องผักกาดจ้อน ผักขี้หูดสำหรับพี่น้องผักขี้หูด ของแอมนะเจ้าพี่น้องของแอมกับน้ำพริกอ่องนะเจ้าให้ดูนะเจ้า และชวนกินเลยนะเจ้าชวนกินเลยเนอะ อ๋อแม่บอกมากินมากินน้ำพริกอ่องน้ำพริกอ่องนะเจ้าเอาหอนึ่งอ๋อ โอเคโอเคคือพอตอนนี้ก่อนนะเจ้าบ๊ายบายนะเจ้าแม่บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบายโอ เค